สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety bomber คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรถถังอิสราเอลอีกแล้วนะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็นอ่ารถซีรีส์ เอ็ม หกสิบ ที่อิสราเอลเอามาใช้ ก็คันนี้นะครับผมก็คือรถ Magach หก บี ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ซึ่ง Magach หก บี นะครับผมก็จะเป็น base รถถังซีรีส์ Magach ทั้งหมดของอิสราเอลณช่วงหลังๆอย่างเช่นเนี่ยตามเนี้ยครับผม หก เอ็ม หก ซี แกลปตาช เจ็ด ซี ก็เป็น base จาก หก บี หมดเลย แล้วก็มี หก บี แกลซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เพราะยังไม่ได้ research เดี๋ยว สอง พี แอล ครบเดี๋ยวมาเจอกันคันนี้ไม่ยากหรอกอืมโอเค Magach หก บี rank หก สัญชาติอิสราเอล Battle Rate เจ็ด แปดจุดเจ็ด เอออาวุธนะครับผม คันนี้ก็จะมีปืน เอ็ม ทู Browning หนึ่งกระบอกกระสุน หนึ่งพัน นัดอยู่ตรงนี้ เจ็ดจุดหกสอง เอฟ เอ็น เอ็ม เอ จี สาม กระบอกกระสุน เก้าพันหกร้อย นัด เป็นปืนร่มแกนกับบนหลังคา สอง กระบอก หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ชาเลียขนไปได้ หกสิบสาม นัด First Stage สามสิบเจ็ด Smoke ยี่สิบ ลูก ยิงออกทีละสอง อัตราการหมุนป้อมปืน สิบแปดจุดหก องศาต่อวิ มุมกด ลบสิบ มุมเงย ยี่สิบ อัตราประจุกระสุน เจ็ดจุดเจ็ด วิ เป็น basic up เต็มเกราะนะครับผมตรงตัวถังด้านหน้า หนึ่งร้อยแปด ด้านข้าง เจ็ดสิบ ด้านหลัง สี่สิบ ป้อมปืนด้านหน้า สองร้อยสามสิบ ด้านข้าง สี่สิบเก้า ด้านหลัง ห้าสิบเจ็ด แล้วก็แผ่น อี อาร์ เอ ที่เป็นอิสราเอลทำเองนะครับ นี่ บราเซอร์ อี อาร์ เอ Kinetic กันได้ ห้า มิล ลูกเคมีกันได้ สองร้อยหกสิบ ซึ่ง rate แปดจุดเจ็ด เราเจอลูกเคมีก็ประมาณ สามร้อย กันหมดแล้ว ก็ไม่รอดนะครับผม <laughs> ตามนั้นเลย โอเคพลรถนะครับผม สี่นาย จะมีผอบอพลปืน พลบรรจุ พลขับ ผอบอคุมมือหลักได้ น้ำหนัก ห้าสิบสามจุดสอง ตัน แรงเครื่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า ครบรอบที่ สองพันสี่ร้อย Max Speed สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใส่ในของมันนะครับ ก็มี Night Vision มี Range Finder กระสุนนะครับ ก็ short cal เหมือนเขาว่าที่เพิ่งถ่ายไปแหละ เหมือนกันเลย โอเค Magach นะครับผมก็จะเป็นรถซีรีส์ เอ็ม หกสิบ ที่อิสราเอลเอามาใช้ แต่ถามว่าอนาคตมันสดใสไหมมันก็ไม่ เพราะว่ามัน Magach สุดที่ Magach ซึ่งผมก็จะแนะนำใครที่เล่นอิสราเอลครับผมก็ดิ่งเอาพวกมาเมอร์เขาว่าจะดีกว่า แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบ เอ็ม หกสิบ ก็เลยดิ่งเอา Magach ก่อน ก็มาเอาเมอร์เขาว่าทีหลังนะครับ ตามนั้น ซึ่ง Magach ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ short cal กิเมลที่ rate ต่ำกว่า อ่า short cal ดีกว่านะครับ ดีกว่า ก็ด้วยความที่มากาชกับช็อตแคลเนี่ย speed เหมือนกัน เร็วเท่ากัน ปืนเดียวกัน แค่ช็อตแคลตัวนี้จะมีเลเซอร์ให้ใช้ นะครับ แต่ว่ามากาชมีแค่ rangefinder ซึ่งถ้าอยากเล่นเลเซอร์ก็ต้องอัพมาเป็น หก เอ็ม เป็นต้นไป ก็ ไม่รู้สิ ก็แล้วแต่คนมองแต่ผมก็เฉยๆ เพราะเลเซอร์ก็ ถ้าไปไกลจริงๆผมไม่ใช้ เลเซอร์เนี่ย แล้วก็กระสุนที่มันให้มาก็แม่นอยู่แล้วนะครับ ปืนอเมริกันมันแม่นอยู่แล้ว แต่ก็จะเตือนก่อนก็คือมากาชคันนี้นะครับผมก็เห็นว่าติด อี ไอ เอ ให้ก็อย่าสะอือออกไปบูนะครับ ลำบาก ลำบากอยู่ ก็เครื่องบินด้วยจะเล่นเราเหมือนเดิม นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม อย่าไปเล่นบู ถ้าบูก็ไม่จำเป็นอย่าบูเลย ตามนั้นเลย เล่นซุ่ม เล่นแฟรงค์ได้อยู่ ถึงมันจะอืดหน่อยเถอะ แต่ก็พอทำได้ โอเค แค่นี้ครับผม ไป gameplay let's go Why
火災発生。ダメージコントロール。装甲を貫通した。
Why ไม่ได้มอง <laughs> ลืม โอ้ ซ่อมไป ฝั่งนู้น หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้ว
戦況は不利。
อะไรวะ
戦いはここからだ。
นี่เหรอ ใช่ปะเนี่ย
全艦へ指定目標に攻撃を集中せよ。全艦へ指定目標に攻撃を集中せよ。
อันนี้อะไรเอ่ย
全艦へ
ที ห้าสิบสี่ทีห้าสิบห้า
目標に攻撃を集中せよ。
อ๋อ ปืนแตกอยู่ โอเค ซ้ำ โห
命中。
เอา
攻撃戦でも遅れは取らない。
โดนถังน้ำมัน เออ โอเค ดี โอเค มาอีกหนึ่ง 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 Commander Engine โอ้ ชิต บี เอ็ม พี อย่าลาดกูดิ
真の武装を見せてやる。
โว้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 
不利な戦況
เก็บบี
だが
เอ็ม พี แหกไปละ
私は負けるわけにはいかない。
ด้านหน้าเราอะตรงนี้ นี่ไง ที ห้าสิบห้า
する。
เรียบร้อย ซ้าย ไม่รู้ อาจจะมี เคลียร์ ได้หกสิบเก้าเทียร์สิบห้าไปแล้ว ได้หกเก้าอยู่ไหนวะ
指定の目標に攻撃を集中するんだ。
จะบอกได้หกเก้าอยู่นู่นน่ะ ไม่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 น่าอยู่ มันไม่น่าปีนนะไทยหกเก้ารถมันอืดอะ
指定の目標に攻撃を集中するんだ。待機中。指揮官の指示を待つ。
เส้นด้านหลังมาวะ
指定の陸上施設に火力を集中するぞ。
ข้างล่างเรามีคน ตรงนี้
全艦へ。指定目標に攻撃を集中せよ。
ปลากลัวปลากลัวปลากลัว
終わりだ。
ลงพลิก เออนั่นแหละ
私たちが優勢だ。
<laughs> เกือบแล้ว
このまま全力で押すぞ。指定の陸上施設に火力を集中するぞ。
เกือบคว่ำแล้ว ฮัลโหลมีใครไหมเฮ้ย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  และเพิดวันเรียบร้อย
装甲を貫通した。
มีอีกวะเนี่ยยังไม่ได้ไปประจำจุดเลยเนี่ยเจอละทำสามไปเรียบร้อย
駆逐する。
เฮ้ย
感謝する。
เครื่องพังเป็น
沈め。
transmission ไม่ต้องละเมื่อเขาว่าเอาสวยมันจะเสียแคปจริงดิเฮ้ยแล้วไม่แคปกันหน่อยเหรอ
全艦へ。指定目標に攻撃を集中せよ。
จีพาดโอ้เวรละยิงไม่โดน เออ เกือบ เกือบละ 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 ซ้าย ซ้ายยังเงียบอยู่ Thank you
戦況は不利。
ใส่ดั้ม โอเค เพื่อนเราคุมแล้ว เรียบร้อย <laughs> จีผาดบอม <laughs> โดนไปแล้ว เฟรดี้ไฟด้วยเออดี เฮ้ย เฮ้ย วี อาร์ ซี ซี เกือบแล้ว เกือบมีคนตัวแตก อืม มันรู้ละ ปืนแตก ทีห้าสิบห้า ไปเรียบร้อย
優勢だ。
ซี ที ซี เออช่างแม่งอะ โอ้ เวละ
しまった。見事な戦いだった。
ที ที เอส เหรอ ไปเรียบร้อย
砲撃戦でも遅れは取らない。面白い。
ไปไปเดิน โอ้ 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 สเตล สเตล โบะ ไม่ตายอีก เวรแล้วไง เอื้อ แม่มึง โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ใครที่ปั่นสายมากา israel อยู่ก็ เออ ปั่นต่อไป แต่ก็ทำใจไปด้วยเพราะว่าคุณไม่ได้รถเป็นรถที่โหดที่สุดในเรทนั้นนะครับ ทำใจไว้เลยนะ ซึ่งก็เดี๋ยวอนาคตมากาคันอื่นในช่องผมก็จะตามมาทีหลังนะครับ ช่วงนี้ก็ปั่นรัสเซีย ก็นั่นแหละ โอเค ถ้าชอบนะผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Sub ให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โว้ย